พี่ไพศาลเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท แล้วก็มีประวัติผ่อนบ้านผ่อนบัตรนะคะตอนแรกก็กังวลว่าโหจะยากหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ จะผ่านไหมใช่
อนุมัติกี่วันพี่
เอาวันเดียวค่ะ
วันเดียวผ่านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หยกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่หยกนะคะเป็นเจ้าของรถเจ้าตัวโตโยต้าวีโก้ตอนเดียวคันนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถามพี่หยกนิดนึงว่ารู้จักทางโชว์รูมตี๋รถสวยเนี่ยมาจากช่องทางไหนคะ
อ๋อติด อันนี้ติดตามเพจค่ะ อ่า พอรู้ว่า เออ มีเพจ แล้วตอนนี้ก็คือสะดวกใกล้บ้าน อ่าก็เลยตามเพจไว้
อืม
ก็ดูว่า อ่า การออกรถเขายังไง รถเขาสวยไหม ดีจริงไหม อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้นก็เราก็แวะเข้ามาดูก่อน ถ้าถูกใจเราก็ตัดสินใจเอาเลย
ค่ะ อ่า
ค่ะ
แล้ววันที่เข้ามาเนี่ยชมรถแล้วเนี่ยเป็นไปตามที่เราลงข้อมูลไว้ในเพจไหมคะ
อา ตรงตามที่เราต้องการค่ะ
อ่า ทั้งตัวรับประกันตัวรถ
ใช่ ใช
ดูแลหลังการขายด้วยใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะและอีกอย่างก็คือมีเล่ม อ่า การตรวจสอบรถ อาก่อนที่จะออกจากอู่ใช่
อืม อ่ะก็คือเป็นตัว inspection ของวันทุคานั่นเองนะคะ
ใช่ๆ
สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจเลยเนี่ยก็คือในจุดจุดนี้ด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ในจุดของ E two Car เพราะว่าเราก็ตามเพจของพี่หมออยู่
อ่า
อาใช่ แล้วเราก็มาเจอเพจของคุณตี๋ ก็เลยมันลงตัว
อื มโอเค
ใช่
ก็คือดูจากต้นสังกัดของวันทุคาเขาด้วยนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็เห็นว่าเอ้ยโชว์รูมตี๋รถสวยของเราเนี่ยมีรับประกันตัวนี้ด้วย
ใช่
ก็เลยตัดสินใจเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องการยื่นจัดไฟแนนซ์กันนิดหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ยื่นคนเดียวเลย
อาใช่ค่ะ
เนาะแฟนซื้อคนเดียวเลย แฟนมีผ่อนอะไรบ้างพี่
อาก็มีผ่อนบ้าน บัตรเครดิต ใช่
อืมภาระเต็มเลย ตอนแรกกังวลไหมคะ
ใช่ ๆ ตอนแรกก็ยัง ยังกังวลว่า เฮ้ย ภาระเราต้องที่บัตรเครดิต
จ้ะ
อ่า มันจะโอเคไหม
มีบ้านด้วยเออ
เพราะว่ามันรายจ่ายมันเยอะ ใช่
ใช่ ทีนี้เนี่ยก็เลยยื่นเข้าไปสามีเป็น
ใช่ค่ะ
พนักงานบริษัท
ใช่ๆ
ค่ะ ลืมแจ้งไป
จ้ะ
<laughs> พี่ไพศาลเนี่ยเป็นพนักงานบริษัท แล้วก็มีประวัติผ่อนบ้านผ่อนบัตรนะคะตอนแรกก็กังวลว่าโหจะยากหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ จะผ่านไหมใช่
อนุมัติกี่วันพี่
เอาวันเดียวค่ะ
วันเดียวผ่านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีค่าใช้จ่ายส่งมอบไหม
ไม่มีเลยสักบาทค่ะ
ไม่มีเลย เพราะอย่างที่เราแนะนำกันไป
ใช่ค่ะ
ลูกค้ามีเครดิตนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกรถศูนย์บาท
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้พี่หยกมาช่วยการันตีอีกหนึ่งขั้นตอนด้วยเอกสารวุ่นวายไหม
ใช่ค่ะ ไม่วุ่นวายค่ะ
ไม่วุ่นวายเลยเนาะ
ใช่
มีค่าใช้จ่ายหรือเปล่าตอนจอง
ไม่มีค่ะ
จองจัดฟรีตามที่โฆษณาเลยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องขอเบอร์พี่หยกไว้นิดนึง เผื่อทางบ้านเนี่ยเขาอยากรู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไง
ได้
เตรียมเอกสารยังไงเนาะ อ่ะขอเบอร์พี่หยกไว้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก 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 หนึ่ง ค่ะ
จ้าเผื่อทางบ้านนะคะที่สนใจอยากจะออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ สอบถามเจ้าตัวได้โดยตรงเลยว่าเตรียมตัวยังไง เอกสารวุ่นวายไหม แล้วก็ฟรีจองจริงหรือเปล่า
ใช่
เนาะโอเคค่ะ ตรงนี้ถ้าตามเงื่อนไขนะคะ ออกรถศูนย์บาทแบบพี่หยกแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือท่านใดที่สนใจก็ฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะหรือโทรหาทรายได้ที่เบอร์
ได้
ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ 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 สี่ ศูนย์ ศูนย์ ได้เลยนะคะ ติดต่อทรายได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณพี่หยกมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ